สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวใช้เวลาไม่นานเนาะคาบคุมรูมของเราคาบแรกนะคะ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะสำหรับคาบคุมรูมจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นที่วันจันทร์กับวันพฤหัสใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีติดภารกิจเนาะไม่สามารถที่จะเข้าคาบคุมรูมของเราได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเฉพาะในส่วนของวันนี้แทนนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะเจอกันในวันจันทร์และวันพฤหัสเช่นเดิมนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวสำหรับคาบคุมรูมนะคะ ก็มีเรื่องจะแจ้งนักเรียนไม่กี่เรื่องนะคะ เดี๋ยวใช้เวลาไม่นานเนาะเราจะได้ไปเตรียมตัวในการเรียนคาบแรก เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่ะคาบนี้เราเจอกันเป็นคาบที่สามนะคะโฮมรูมคาบที่สามของที่เราเปิดเทอม เรื่องแรกเลยนะคะ ตอนเช้านักเรียนจะเห็นแล้วล่ะว่ามิได้ส่งในส่วนของการ์ดนะคะ ให้ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยโฮมรูมครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงการ์ดวันพ่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมของคุณครูด้วยนะคะทำเต็มที่สุดความสามารถของเราเลย ในส่วนของกิจกรรมวันพ่อเนี่ยสามารถส่งได้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะคะ ยี่สิบเก้า ก็ตรงกับวันที่เราเปิดเรียนแบบ onsite พอดีนะคะอ่ะอันนี้ส่งผลงานในภายในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สแกนส่งให้เรียบร้อย แล้วก็เรื่องต่อมาที่จะแจ้งเลยนะคะอ่ะสอบถามหน่อยตอนนี้มีใครมารับหนังสือที่โรงเรียนหรือยังคะ มีใครมารับหรือยังเอ่ยห้องมสองทับสองยังนะคะ อันนี้ขอแจ้งก่อนว่าหนังสือเอกเอกสารประกอบการเรียนของเราเนี่ย อย่างของนักเรียนเนี่ยจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้รับถูกไหมคะอ่ะอย่างแบบฝึกบางเล่มอะไรแบบนี้ค่ะของเทอมสองดังนั้นทีนี้ขอแบ่งออกเป็นนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับ onsite นะคะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์ก็คือนักเรียนที่เรียนอยู่บ้านนะคะ นักเรียนสามารถมารับนะคะได้ภายในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ตามเวลาที่มินให้ไปคือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงตอนบ่ายสามเลยนะคะ ที่บริเวณโถงหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้สำหรับนักเรียนที่โรงเรียน onsite ที่แจ้งมิตมาว่า onsite ทั้งหมด สิบสาม คนของเราเนี่ยให้นักเรียนมารับในวันเปิดเรียนได้เลยนะคะ ทีนี้มาตรการเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะคะ วันเปิดเรียน ส่วนถามว่าตารางเรียนจะเปลี่ยนไปไหมสำหรับกรณีที่เราเปิดเรียน onsite ออนไลน์เต็มรูปแบบแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ แต่เดี๋ยวนี้จะส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะส่งให้อีกครั้งหนึ่งก่อนวันที่เราเปิดเรียนแน่นอนนะคะ เราจะได้เตรียมตัวนะคะ น่าจะภายในวันสองวันนี้นะคะ ถึงจะได้ส่งให้ นะ อ่ะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่จะแจ้งเลยก็คือเดี๋ยวของวันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีการเปลี่ยนคาบเรียน ปกติเนี่ยพรุ่งนี้คาบแรกเราจะเรียนวิชา เอ่อ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมใช่ไหมคะวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ถูกต้องไหมแต่เดี๋ยวมิจะขอเปลี่ยนมาเป็นวิชาลูกเสือ นะคะแล้วก็เอาวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้เนี่ยไปเรียนในคาบลูกเสือของวันพฤหัสเดี๋ยวมิจะแจ้งในกลุ่มอีกทีแล้วก็จะส่งลิงก์ให้นักเรียน นะคะอ่ะทีนี้เรื่องที่จะแจ้งโดยคร่าวๆแล้วมีเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวมิทักส่วนตัวไปที่นักเรียนที่มีการแก้ผลการเรียนนะคะในเทอมที่ผ่านมาอันนี้ของม สองเทอมหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียน ดูนะคะแล้วทีนี้วิธีการแก้เดี๋ยวขอพูดโดยรวมก่อนแล้วกันนะคะนักเรียนติดต่อครูประจำวิชาซึ่งบางคนเนี่ยนักเรียนติด ค่อนข้างที่จะหลายตัวนะคะในการลงทะเบียนเรียนเอ่อในการลงทะเบียนแก้หรือซ่อมเนี่ยมันจะต้องค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ขอบเขตของการส่งงานเนี่ยมีกำหนดถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยให้นักเรียนได้ไปแล้วเนี่ยให้ปรึกษามิตรว่าเออเราควรจะแก้ตัวไหนก่อนหรือลงทะเบียนแบ่งครึ่งการลงทะเบียนได้ไหมเพื่อที่จะให้เราไม่เสียสิทธิ์ในการลงทะเบียนแก้นะคะอ่ะอันนี้เรื่องที่จะแจ้งคร่าวๆนะคะมีใครมีคำถามไหมในการที่เราจะเปิดเรียนในสัปดาห์หน้าแล้ว ตอนนี้ของเราอ่ะมีทั้งออนไลน์และ onsite เลยนะคะที่เข้าคาบวันนี้นะคะคนที่ออนไลน์ก็ยังเป็นคงออนไลน์เหมือนเดิมนะคะแต่ทีนี้ onsite มาตรการคร่าวๆเลยนะคะก็อย่างครั้งที่เราที่เรามาที่โรงเรียนเนาะมาถึงเราก็ขึ้นห้องให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ส่วนการรับประทานอาหารนะคะเป็นไปได้อยากให้นักเรียนรับประทานอาหารเช้ามาจากบ้านเลยนะคะมัธยมรับประทานอาหารเช้ามาจากบ้านเลยหรือถ้าใครไม่ทันจริงๆนะคะใครไม่ทันจริงๆเนี่ยให้นักเรียนหาอะไรมาก็ได้เอาอาหารมาทานที่โรงเรียนก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะขึ้นมาทานที่บนห้องเลยเราจะไม่ไปนั่งรวมกันที่บริเวณด้านล่างแล้วนะคะเดี๋ยวมาตรการถ้าระเบียบออกมาแล้วเดี๋ยวมีส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนักเรียนที่มาออนไซต์เนาะอ่ะโอเคมีใครมีคำถามไหมคะถ้าไม่มีคำถามสำหรับคาบโฮมรูมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอกันเพียงเท่านี้เรากลับมาเจอกันใหม่อีกทีในวัน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะคาบโฮมรูมเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีในวันพฤหัส นะคะอย่าลืมนะเอ่อการ์ดวันพ่อนะคะทำส่งด้วยค่ะวันนี้คาบโฮมรูมฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ